จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ sprint race เมื่อสักครู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับถอนหายใจกันหลายคนไหมฮะสำหรับใครที่เชียร์เบอร์ เก้าสิบสาม มาร์คมาเกสต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ยากนะสำหรับมาร์คพูดเลยว่ายากนะฮะสำหรับที่สนามโมเตกิแห่งนี้ไอคนที่ว่าง่ายมันก็ง่ายซะเหลือเกินฮะไม่ว่าจะเป็นในรอบของ position ก็คว้าที่หนึ่งมาได้ในรอบของ sprint race ก็คว้าที่หนึ่งมาได้อย่างฟรานเชโกบัญญาหรือว่าเจ้าชาย PECCO ของเราครับการขับขี่ของเขาเนี่ยวันนี้ต้องถือว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะสำหรับ PECCO นะฮะขี่ง่ายคุมรถง่ายเข้าโค้งง่ายแถมไปแบบชิลๆคว้าที่หนึ่งไปหมดเลยนะฮะสำหรับไอ้เจ้า PECCO บัญญาก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาเหมือนกันครับหรือเพิ่งจะนึกออกว่าเขาเองนั้นก็มีฝีมือเหมือนกันหรือว่ารถมันเข้าที่แล้วไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้ในรอบของ sprint race นะครับสำหรับมาร์คมาเกสถือว่าไม่ง่ายเอาเลยนะฮะโดยเฉพาะสามคันแรกนะครับ PECCO อาคอสตาแล้วก็ทางด้านของจวนเมียนั่นเอง กว่าที่มาร์คนั้นเนี่ยจะแซงขึ้นมาได้เนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มาร์คเองเนี่ยก็มีผิดพลาดมาอยู่สักสองหนสามหนประมาณนี้นะคือเข้าโค้งกว้างออกไปนั่นเองครับ ก็จวนเมียก็มีผิดพลาดบ้างนะฮะเจอมาร์คแซงกลับขึ้นมาเข้าโค้งกว้างออกไปแต่ว่าแซงกลับมาร์คมาได้มาร์คเองก็ผิดพลาดเหมือนกันเข้าโค้งกว้างจวนเมียก็แซงกลับเข้ามาได้ก็ผัดกันอยู่อย่างนี้สองครั้งได้มั้งเท่าที่จำได้นะฮะ ก็ถือว่าพอมารอบหลังๆเนี่ยจวนเมียก็อาจจะต้านทานนะครับมาร์คมาเกตไม่อยู่แล้วก็เจอมาร์คแซงเข้าไปนะครับซึ่งมาร์คเองเนี่ยต้องบอกเลยว่านะฮะมีความทรหดอดทนมากๆเลยนะกับการแข่งขันนะครับแล้วก็มีสปิริตในการแข่งขันด้วย เอ่อเขาสามารถที่จะไล่แซงเนี่ยทางด้านของจวนเมียขึ้นมาแล้วก็ไล่แซงทางด้านของเปโดรคอสตาขึ้นมาอยู่อันดับที่สองได้นะฮะก็เรียกได้ว่ายังดีนะที่ได้อันดับที่สองนะสำหรับมาร์คมาเกสนะครับแต่ว่าเวลานั้นมันไม่ทันรอบมันไม่ทันด้วยนะสำหรับในการที่จะขึ้นไปไล่ทางด้านของ PECCO บัญญา ซึ่งต้องบอกไว้ว่าบัญญาวันนี้ ผิดหูผิดตาไปมากๆเลยนะผิดหูผิดตาไปเลยทีเดียวนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับขี่ได้ดีเนียนกริบไปลิ้วคือแบบไปไม่รอใครเลยอะไปแบบตัวปิวเลยอะม้วนเดียวจบนะฮะสำหรับบัญญาในรอบของ sprint race ก็เขาน่าจะปรับตัวได้แล้วมั้งกับสไตล์การขับขี่นะสำหรับบัญญานะฮะหรือว่ารถนั้นมันอาจจะลงตัวที่สนามโมเตกิอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละฮะใครที่เชียร์มาร์กอยู่ครับก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับในการแข่งขัน main race วันอาทิตย์แต่ว่าวันนี้ในรอบ sprint race เราก็ได้เห็นแล้วนะว่ามาร์กเองเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะที่จะแซงขึ้นมาได้ซึ่งจวนเมียวันนี้เนี่ยก็ดันทำได้ดีอีกนะครับแหมในรอบของ sprint race ปกติก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะสำหรับจวนเมียแต่วันนี้เนี่ยทำได้ดีซะเหลือเกินนะฮะสำหรับจวนเมีย มันมีอยู่โค้งนึงเนี่ยที่ทางด้านของมาร์คนะแซงเข้ามาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะกันทางด้านของจวนเมียเนี่ยออกไปได้ด้วยนะอันนั้นก็ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับโค้งรู้สึกจะเป็นโค้งขวานะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับซึ่งทางด้านของดาวิเดทาดอสซี่เนี่ยเห็นแล้วนี่ก็คือแบบว่า yes ใช่เลยต้องแบบนี้มาร์คอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ก็จบเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการแข่งขันรอบ sprint ฮะมาร์คมาเกซก็จบอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งก็คือฟรานเชโกมายาย่า อันดับที่สามก็เปโดคอสตาที่สี่ก็เป็นทางด้านของจวนเมียนั่นเองนะครับ สำหรับทางด้านของไอโอกุระรู้สึกว่าจะจบอันดับที่สิบนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ครับว่าการแข่งขัน main race ในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะสำหรับมาร์คมาเกซถ้าเกิดวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยทางด้านของอเล็กมาเกซเองนั้นเนี่ยเขาทำคะแนนเนี่ยได้น้อยกว่ามาร์คเจ็ดคะแนนถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเจ็ดคะแนนเนี่ยมาร์คเองก็จะเป็นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับ MotoGP ไปเลยนะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่ามาร์คมาเกซเองเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะฮะซึ่งสนามนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยสำหรับมาร์คนะครับผมเห็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบฝึกซ้อม หรือว่ารอบ qualify รอบ pole รอบ sprint race นั้นเนี่ยมันมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะสำหรับมาร์คคนที่แข็งสนามเนี่ยก็มีนะอย่าง PECCO อย่างเงี้ยมาได้ไงไม่รู้แข็งเหมือนกันจวนเมียก็ขึ้นมาเหมือนกันฮะสำหรับ ที่สนามนี้แข็งเหมือนกันไม่ง่ายเอาซะแล้วนะสำหรับมาร์คฮะในการที่จะคว้าที่หนึ่งสนามนี้ ต้องรอดูนะครับวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับมาร์คมาเกสใครที่เชียร์อยู่ก็เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะสำหรับวันพรุ่งนี้การแข่งขัน main race สำหรับมาร์คมาเกส สิ่งที่ผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือทางด้านของเจ้าชาย PECCO นะฮะว่าวันนี้เนี่ยเขาทำได้อย่างไรนะฮะเขาไม่รู้ไปทำอะไรมานะหรือว่าเขาสามารถปรับตัวกับการสไตล์การขับขี่ได้แล้วหรือเปล่าประมาณนี้เพราะดูสไตล์การขับขี่แล้วเนี่ยมันมันไม่เหมือนก่อนนะมันไม่เหมือนเดิมนะการขับขี่มันดีขึ้นรวมถึงการควบคุมรถนั้นมันก็ดีขึ้นสำหรับทางด้านของ มันยาย่านั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะสนามที่ญี่ปุ่นโมเตกิแห่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของมันยาย่าก็เป็นไปได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเขาจับจุดได้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับบันยาย่านะครับถ้าเกิดเขาฝีมือกลับมาฟอร์มกลับมาก็ถือว่าดีเลยสำหรับบันยาย่า แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนที่น่าจับตาดูก็คือทางด้านของจวนเมียนั่นเองนะครับว่าเขาจะทำได้ดีเหมือนกับในรอบ sprint วันนี้หรือเปล่านะฮะวันนี้ก็ยุ่งนิดนึงนะครับเสียงดังโวยวายโวยวายกันนะที่บ้านผมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องมีธุระต่อไปด้วย แล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับทางด้านของฮอเกมาตินกับมาโคเบสกี้นะฮะซึ่งแหมล้มไปนะตั้งแต่โค้งแรกเลยมั้งก็ดูจากภาพช้าแล้วเนี่ยน่าจะเป็นความผิดพลาดของทางด้านของฮอเกมาตินครับที่โค้งขวาโค้งแรกเลยเนี่ย เข้าไปแล้วแบบรถรถมีอาการนะฮะก็เลยทำให้ล้มไปแล้วก็พาไอ้เจ้าเบสกี้นั้นล้มลงไปด้วยก็น่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับสองคนนี้นะครับ ก็ไม่นานก็สนุกอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเบสกี้นั้นไม่ล้มลงไปเนี่ยอาจจะขึ้นมานะฮะไขว้กับมาร์คมาเกสก็เป็นไปได้นะอาจจะอยู่ในกลุ่มต้นๆของผู้นำนะครับ อืมเนี่ยมันน่าเสียดายนะฮะก็ต้องติดตามรอดูพรุ่งนี้ต่อไปนะสำหรับการแข่งขัน MotoGP นะครับว่ามาร์คนั้นจะปิดเกมนะฮะที่โมเตกิญี่ปุ่นได้หรือเปล่า จะคว้าแชมป์ สองพันยี่สิบห้า นะฮะสำหรับ MotoGP ให้ตัวเองได้หรือเปล่าสำหรับมาร์คมาเกสนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ